สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา วันนี้นะคะก็เราลงสองคลิปเลยนะคะ ก็คือคลิปสอนตัดต่อวิดีโอกับ อันนี้ก็คือคลิปที่สองนะคะ เออ เรากะจะลงสองคลิปเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นคลิปทำหน้าปกคลิปค่ะ โอเคนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่า
ทำหน้าปกคลิปคืออะไร
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำหน้าปกคลิปสอนทำ เราจะมาสอนทำหน้าปกคลิปนะคะ นี่ โอเคสำหรับมือใหม่ทำมือใหม่เป็นมือใหม่ทำยูทูบเบอร์นะคะ เออนะคะ ใช้แค่สองแอปเท่านั้นนะคะสำเออมันสำหรับรุ่น Infinix นะคะ หรือทุกรุ่นเลยนะ แต่มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันมากนะคะ โอเคนะคะ เราต้องใช้สองแอปนี้นะคะ ก็คือแอป YouTube Studio กับแอป Beauty Plus แอป YouTube Studio เนี่ยก็คือแอปใส่รูป ส่วน Beauty Plus เนี่ยก็คือแอปตกแต่งรูปนะคะ หรือจะใช้แอปตกแต่งรูปแอปอื่นก็ได้ เช่นแอป ไลน์ Camera นะคะ ไม่ต้องเอาเหมือนก็ได้นะ โอเคนะ โอเค แต่ถ้าใครจะทำตามเราเนี่ย เอาแอป Beauty Plus เหมือนเราเนี่ย ก็กดไปที่แอป Beauty Plus เลยค่ะ แล้วเปิดมา มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ เราก็ต้องรอหน่อย โอเคนะคะ แล้วเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะ ปุ่มตกแต่งรูปนี่ กดเข้าไป แล้วนะคะ ถ้าเราเลื่อนไปไม่เห็นวิดีโอ ไม่เห็นภาพของเราที่เราถ่ายมานะคะ เราก็ต้องเออทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ต้องกดไปที่คำว่า Camera ตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่รูปภาพที่เราแต่งมา เออใช่รูปภาพที่เราไป รูปภาพที่เราไปถ่ายมานะคะ ก็คือภาพนี้นะคะ คือภาพนี้ที่เราไปแต่งมานะคะ โอเคนะ นี่คือภาพนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอลบก่อน โอเค นี่ นี่คือภาพนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ เราก็ให้เรากดภาพที่เราได้ถ่ายมา นี่ภาพนี้ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ ว่าจะตกแต่งแบบไหนนะ เนี่ย เอาแบบไหนนะคะ แต่เราจะเอาขอบตัดก็ได้นะ เอาประมาณนี้ประมาณไหนนะคะ หรือจะเอาประมาณไหนก็ได้นะ แต่เราขอไม่ตัดกันแล้วกันนะ อ่า แต่เราขอไม่ตัด เราเอาเออตรงนี้ออกไปหน่อย เออ อ่ะ อุ๊ย ต้องเอา เดี๋ยว นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคพอเรา ปรับแต่งเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อืมใช่มันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่สติกเกอร์เพิ่มไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าสติกเกอร์ที่มันขึ้นเนี่ยที่มันขึ้นด้วยคำว่าเพชรเนี่ยแสดงว่ามันต้องเสียตังค์นะคะเนี่ยเพชรเพชร อุ้ยอันนี้ไม่เพชรขอโทษค่ะ เนี่ยเพชรพวกนี้เสียตังค์หมดนะคะ แต่ถ้าอันที่ไม่มีเพชรเนี่ยแสดงว่าไม่เสียตังค์นะคะ เออนะคะ อย่างเช่นเราจะใส่ตัวบูตัวบลูเบอร์รี่เอ้ยไม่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 ตัว เบอร์รี่เชอร์รี่หรือเปล่าเออน่าจะเชอร์รี่นะคะ นี่ใส่ตรงนี้ นี่ เออไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่ค่อยเข้า ใส่ อัน ใส่อันนี้ดีกว่า นี่นะคะเราก็แต่งไปเรื่อยๆ อืมตามใจชอบของเราเลยนะ โอเค นี่ เราก็จะใส่ อุ้ยอันนี้ใช้เพชรนี่นะ อุ้ยไม่เอาอ่ะ โอเคนะคะ อ้อเราก็แต่งเสร็จแล้วนะ นี่พอเราแต่งเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าแบบนี้นะ นี่คืออะไร อ๋อ มันคือปากกา นิด เราเอาสีชมพู อย่างนี้นะ นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ เอม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะลบมันออก อึบอึบอึบโอเค เอาแบบนี้นะ โอเคนะคะทุกคน พอเราแต่งภาพเสร็จเนี่ย เราเนี่ยก็ นี่กดปุ่มนี้ บันทึก บันทึก กดบันทึกไปเลย แล้วก็กดคำว่า ถ้าทุกคนจะ ไม่ จะไม่ทำต่อเนี่ย ก็กดกลับหน้าแรกนะคะ อืม โอเค แล้วเรานะคะก็ไปที่แอป YouTube Studio นะคะ นี่ แล้วเราก็คลิกไปที่วิดีโอที่เราจะ วิดีโอที่เราจะใส่หน้าปกคลิปนะคะ เช่นวิดีโอนี้นะ นี่วิดีโอนี้ แล้วก็คลิกไปเลย คลิกเลย แล้วมันก็จะขึ้นภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ปากกา เนี่ย ปากกาหรือดินสอ มันก็จะเป็นภาพแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ ดินสออีกที มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ว่าให้เราเลือกภาพไหนเลือกภาพไหน แต่ถ้าเราไม่อยากได้ภาพพวกนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง นี่ แบบนี้ กดไปเลย แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เรา ทำหน้าปกคลิปมาเมื่อกี้ เออ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราแบบแต่งภาพมาเมื่อกี้นะคะ เนี่ย ภาพนี้ใช่ไหมที่เราแต่งภาพมาเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ แล้วก็วง แล้วก็กดไปเลย นี่แล้วมันก็จะให้ปรับขนาด อ๋อ มันพอดีอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยว โอเคเมื่อกี้นี้ เอาใหม่เอาใหม่เอามาใหม่ โอเคนะคะ พอเราเลือกรูปภาพนี้นะคะ เราก็กดไปที่คำว่าเลือก เออใช่ พอเลือกรูปภาพนี้เสร็จก็กดคำว่าเลือก แล้วก็กดคำว่าบันทึก โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ มันก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนี่นะคะ นี่ เราก็ทำหน้าปกคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Preem Sun tv ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook Instagram ให้ช่อง Preem Sun tv ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ